เธอไม่เลิกความคิดที่จะเติมร้านอื่นอีกเหรอ
อ๋อ อ๋อ มันไม่เติม Lemon Shop เองนะมันไม่เติม Lemon Shop เองนะมันไม่เติม Lemon Shop เองนะเพราะฉะนั้นกูไม่เกี่ยว
โย่สวัสดีกันด้วยนะครับน้องรักทั้งหลาย วันนี้เราอยู่ใน map ผีน่าดีใจมาก โอ้นี่มันเวลาอะไรกันเนี่ย โอ้ภาษาไทย ฉันต้องการภาษาไทยตอนนี้ เวลาได้ผ่านไปเละไวมาก ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวอะไรสักอย่าง ฉันควรที่จะเริ่มทำการบ้านที่มันจะทำอะไรหลังมันบอกว่าประมาณว่าเราต้องรีบทำการบ้านก่อนใช่ไหมดูเหมือนว่าแม่ของฉันจะส่งข้อความถึงฉันด้วย โอ้ให้ตายเดี๋ยวแม่คิดถึงเราด้วยแฮะ เปิดโทรศัพท์ของคุณ โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงโทรศัพท์มีข้อความแม่ด้วย อย่าลืมแม่และพ่อของคุณจะไปพักผ่อนในอีก3วัน คือแม่น่าจะไปเที่ยวอีก3วันใช่ไหม ไม่ต้องกังวล เอริก้ายังทำตัวแปลกมาก ใครคือเอริก้า ใช่ ฉันคิดว่ามันเราอาจไม่เหมาะกัน ใครวะ เชี่ย เราพูดถึงใครเนี่ย เดี๋ยวเราคงได้รู้เอง คุณควรพูดคุยกับเธอเกี่ยวกับมัน อย่าลืมเกี่ยวกับบ้านของคุณในคืนนี้ที่รัก ไม่เข้าใจฉันควรทำการบ้านของฉันอยู่บนชั้นห้องนอนของฉันมันห้องนอนก็น่าอยู่ชั้นบนใช่ไหม นี่ไงห้องบน เปิดปั๊บหวัดดีจ้ากันบ้านนี่เชี่ยเป็นกองเลย เปิดปั๊บค่อยหลังในคืนนี้ มีอะไรเอ่ย ข้อความอีกแล้วเลย อะไรเอริก้า น่าจะเป็นอดีตแฟนของเราใช่ไหมเริ่มเข้าใจละ ขอโทษที่ฉันไม่สามารถออกไปข้างนอกในวันนี้ได้ ทำไมไม่ คุณเกลียดฉันหรืออะไร ฉันคิดว่าเรามีบางอย่างที่ร้ายแรงที่นี่บิลลี่ กูชื่อบิลลี่เลยไง ผมไปไม่ได้จริง ขอโทษ ขอโทษจริง คุณอยู่หน้าต่างของฉันเหรอ ฉันสาบานว่าฉันเห็นคุณอยู่บนนั้น เราไม่ออกไปเรากำลังอยู่ด้วยกัน หลอนชิบหาย นี่แฟนเก่าแบบ move on ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไอ้เชี่ยคนมันเกิดมาหล่อ สาวๆก็ move on ยากก็งี้แหละ ส่งข้อความได้ไหม เขียนด่าว่าควย New Tech from Motor ไหนไม่ฉันส่งข้อความมางั้นเหรอ เอาล่ะ อย่าลืมเกี่ยวกับการบ้านคุณ โอเคนี่อ่านไปแล้ว สวัสดีที่รัก ฉันลืมถาม แต่คุณคิดว่าจะเริ่มซักผ้าไหม ฉันไม่มีเวลาที่จะทำมันก่อนที่เราจะต้องออกไป ใช่ ฉันคิดว่าฉันจะทำได้ ฉันจะต้องซักผ้า เชี่ยการบ้านก็ต้องทำ ซักผ้าก็ต้องซัก ไป ไหนให้เราทำอะไรอีก การบ้านทำเสร็จแล้วใช่ไหม นี่เป็นผ้าที่ โอ้ ไม่บอกนะว่าชูการ์ครีมอะไรสักอย่างทำไมบ้านนี้มันไม่ได้ซักผ้าเยอะขนาดนี้วะ ตรงนั้นมีอะไร โอ้มีตะกร้าเสื้อผ้าอยู่ทุกที่ แม่งเยอะกว่ารูปในหลวงอีก อย่าบอกนะว่าห้องนี้ก็มี นี่ไง มีจริงๆด้วย ฉันละคาดไม่ถึงจริงๆเลย บ้านนี้อยู่กันกี่คนกันนะ ทำไมเสื้อผ้าเยอะจังเลย ถ้าจำไม่ผิดมีพ่อแม่แล้วก็เรา นี่คือคิดจะถอดตรงไหนก็วางตรงนั้นใช่ไหม โอ้แม่งเหมือนในชีวิตจริงผมเลยวะ เฮ้ย เอริก้านั่นมึงใช่ไหม มึงเข้าไปอยู่ในตู้เย็นเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ตู้เย็น ตู้ซักผ้าเหรอ มึงก็ตายหาซะนะ กูปั่นแล้ว ขอให้โชคดีในนั้นเด้อ กลายเป็นผงซักฟอกไปซะ แล้วเรา ใครกดกิ้ง ฮัลโหลครับ มาแล้ว ใครสักคนที่กำลังเคาะประตูอยู่ ทำไงอ่ะ ต้องเตรียมลูกอมไหมนี่วันฮาโลวีนหรือเปล่าวะ ก็ไม่มีลูกอมให้จริงๆนะ อะไรเปิดแพ็กเกจอะไรเอ่ยจากความรักของคุณกูไม่มีให้มึงหรอกนะพอดีกูมีแฟนใหม่แล้วคุณไม่สามารถหลบหนีจากฉันได้ง่ายดาย มึงให้มีดกูมาด้วยมึงคิดถูกไหมเนี่ยเธอต้องเอาชนะมันฉันเลิกกับเธอเพราะว่าเธอมักจะไล่ฉันก็แนวแบบ stalker ชอบมาส่องอะไรงี้มันน่ากลัวจริงว่ะถ้ามีแฟนแบบเนี้ยเธออยากรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันกำลังทำอะไรอยู่กำลังพูดกับใครอยู่เสมอน่ารำคาญมากถ้าชีวิตจริงก็น่ารำคาญจริงไงเชี่ย stalker แต่ก็เซลดีนะ เสียงอะไรใครทำอะไรด้านบนด้านบนหรือตรงนี้ไม่รู้เปิดประตูกันตรงนี้ไม่มี มันมาจากชั้นบนแค่มึงเจอกูมีมีดไหมไม่มีมีแต่หน้ากากมาทำไม เชี่ยขนลุกเลยใช่เชี่ยมันบ้าไปแล้วไอเอริก้าฉันสาบานได้เลยว่าฉันเห็นบางอย่างในหน้าต่างนั้นใช่มึงมองไม่ผิดหรอกเว้ยไอ้บิลลี่กูอยู่มึงเนี่ยบางทีฉันอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างมึงเห็นอยู่แล้วบิลลี่มึงไม่ต้องพูดมากฉันควรล็อกประตูแล้วใช่มึงฝรั่งเขาไม่ชอบล็อกประตูหรอ เราไปล็อกประตู โดยการเอาไม้มาแปะแน่นอน อ๋อไม่ใช่โอ้ก็ดูถูกเขามากเกินไปเนาะเกมพีส่วนมากมันชอบเอาไม้มาแปะไงมันดูง่ายไปหมดเลย ตรงนี้ปิดอีกหนึ่งที่แล้วก็หมดแล้วฮะทีนี้ไอเอริก้ามันก็ไม่สามารถเข้าบ้านฉันได้แล้วล่ะฮ่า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 หัวเราะอะไร ฉันควรลองทำภารกิจให้เสร็จ เอริก้า มึงเป็นแมงสาบเหรอ มึงมุดเข้ากำแพงได้ไงวะช่างแม่งเหอะทำการบ้านต่อดีกว่า ภายหลังคืนนี้มีอะไรเอ่ย ใครเคาะประตูอีกแล้วคนกำลังจะทำการบ้านเนี่ยไม่เงยคนแม่งจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีได้เกรด 4ฉันคนเปิดประตูเหรอถ้าเป็นเอริก้าถ้าเธอมีอาวุธมีดทำไมเราไม่หยิบมานะน่าจะลืมฮัลโหลมีใครอยู่ข้างนอกไหมไม่มีไม่ใช่เอริก้าหรอกเชื่อในสัญชาตญาณบางทีมันอาจจะไม่ใช่เธอใช่บิลลี่เชื่อกูมันไม่ใช่เปิดประตูบิลลี่เปิดประตูมา ไม่ใช่เอริก้าแล้วมึงเป็นใครเนี่ยทำไมหน้ามันง่วงจังเลยทำงานกะดึกเหรอพิซซ่าจะไม่เห็นได้นะกูสั่งมาใครสั่งพิซซ่ามาที่บ้านของฉันใครเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซ่อนอยู่ในใต้พิซซ่าใช่ไหมฉันต้องจ่ายเงินหรือไหมนะพิซซ่าที่ฉันไม่ได้สั่งเนี่ยใช่มันกูต้องจ่ายจริงด้วยทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่กี่บาทเนี่ย โอ้ YouTube ก็ไม่ได้ตังค์อีกเกลบอย่างน้อย 35% กว่าเด็ก ไหน ไหนมีเด็กตรงไหน ไม่มีนะไอ้เคียนี่หลอกกูไปโดเป็นบทสนทนาที่งงมากมากินพิซซ่ากันดีกว่าพิซซ่าที่กูไม่ได้สั่งจะเป็นหน้าอะไรก็ไม่รู้อ๋อลืมวางลืมถือนี่อะไรพิซซ่ากูกิน เสียงกรอบมากกัดคำเดียวนึกว่าเลกินอีก Unit Text Message มาอีกแล้วใครแม่อีกแล้วขยันส่งข้อความมากเอบิลี่ขอโทษที่ลืมบอกแต่ฉันสั่งพิซซ่าให้คุณหวังว่าคุณจะสนุกกับมันโอเคอย่างน้อยก็ไม่ใช่เอริก้าส่งมารักคุณครับรักแม่เหมือนกันเขาเป็นห่วงแหละว่าอยู่บ้านคนเดียวก็อาจจะหิวก็สั่งพิซซ่ามาแต่แม่เอริก้ามันก็เสือกมาตรงจังหวะเหลือเกินอะไรใครเอริก้าอีกแล้วเหรอ ฉันรู้ว่าคุณชอบของขวัญไปดูที่โรงรถทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้คุณต้องทิ้งฉันไว้คนเดียวคุณเป็นคนแปลกประหลาดฉันไม่กลับมาคบกับเธอหรอกนะตาบ้าเปิดประตูสิ เปิดเอริก้า มึงจะให้ของขวัญกูล็อกทำไม เฮ้ยงุนกินแล้วนะฉันต้องไปดูที่โรงรถใช่กูรอลงรถตั้งนานแล้วเนี่ยเปิดประตู Open the door เอาจริงกูไม่ตกใจเลยนะเว้ยฉันต้องโทรหาตำรวจตอนนี้เลย RPG ยิงแม่งไม่ได้เสียตังค์โอ้แม่งเอ้ยโทรศัพท์โทรหาไม่มีตำรวจอีก โอ้ให้ตายเหอะเอริก้ามึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยพลังงานดับเชยมีแฟนแบบนี้กูกลับไปคบมันเถอะกูยังไม่อยากตายเอริก้าต้องทำสิ่งนี้เธอเป็นโรคจิตกูไปคบกับคนโรคจิตได้ไงวะตาไม่ถึงแน่ๆเลยเชื่อมองสาวไม่ดีเอริก้าส่งมาเป็นคุณเหรอเป็นหมามั้งบ้านกูก็มีอยู่กูคนอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เชี่ยเอริก้า มึงกำลังพูดถึงอะไรเอริก้านี่ไม่ตลกเลยอะไรเธออีกแล้วเหรอส่งความบ่อยมากฉันขี้เกียจอ่านมากนะ ที่จะโทรหาตำรวจคุณไปทางนี้ไกลเกินไปพูดอะไรไม่เข้าใจเหมือนกันฉันเห็นใครบางคนคุณเป็นบิลลี่เหรอเหี้ยอะไร ปัญญาอ่อนโรคจิตแล้วยังอีกกรุณาเอริก้าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวได้โปรดเถอะไอ้เชี่ยปล่อยกูอยู่คนเดียวแล้วกูจะไม่ทำอะไร หมายถึงว่ากูจะทำการบ้านไม่มีผู้หญิงคนอื่นสมควรได้รับคุณคุณเป็นของฉันก็เกิดมาหล่อทำไมได้ เบื่อหน้าตาตัวเองว่ะเกิดมาหล่อถ้าฉันไม่สามารถมีคุณได้ไม่มีใครสามารถชาตินี้มึงมีผู้ชายดีๆยังไงวะกูก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพื่อนบ้านอะไรอ่ะคุณอยู่บ้านตอนนี้ไหมเพราะฉันเห็นไฟทั้งหมดในบ้านของคุณดับลงมันดูค่อนข้างแปลกใช่ครับมันแปลกมาก เสียงอะไรและฉันก็มองเห็นคนร่างเงาคืบไปรอบๆใคร เฮ้ย เอริก้า นั่นมึงเหรอ เอริก้ามึงพังกระจกบ้านกูนั้นแพงมากเลยนะเนี่ย โอเอริก้ามึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยวัตถุประสงค์ กับที่ห้องกูอยู่ไหนปิดประตูปิดประตู อย่านะ อย่าเข้ามานะเอริก้า เอริก้าถ้ามึงเข้ามากูไส้แตกแน่เลยห้องกูต้องไปตรงนู้นนี่แล้วกูมาทำอะไรตรงนี้โอ้ให้ตายเอริก้า มึงจะฆ่ากูนะเอริก้าขอโอกาสกูอีกแป๊บหนึ่งปิดประตู โอ้ คนหรือควายนี่เฮียมึงหนีไม่ได้ สิบวิไม่รู้ฟัด อ๋อ กู แอบไงก็ตายอยู่แล้วปะวะไม่รู้อ่ะถ้าหนีได้กูหนีอ่ะ เสียง มัน อย่านะเว้ย กูไม่อยู่ในนี้ ไปหาในห้องน้ำไป เจอเฮ้ยเสียงรถตำรวจ มันเดินลงไปแล้ว โอเค น่าจะเพื่อนบ้านน่าจะโทรหาตำรวจให้ผมนะ อ๋อ เชี่ย มันเกือบโดนคนโรคจิตจับข่มขืนถ้าผมโดนข่มขืนเข้าไปผมอาจจะโดนหมกไว้ในถังขยะตรงนี้ก็ได้ใครจะไปรู้วะดีนะที่ตำรวจมาเอริก้าแม่งไปไหนกันไม่รู้เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะในการทำคลิปให้พวกคุณดูอ่ะก็หวังทุกคนจะชอบนะผมก็รักทุกคนเหมือนเดิมจุ๊บมั่ว